สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อโปรเจกต์สำรวจสัญญาณ Wi-Fi ภายในตึกวิศวกรรมศาสตร์ หรือก็คือตึก B4 ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ โดยสถานที่ที่เข้าไปสำรวจเนี่ยก็คืออาคารตึก B4 ตึกวิศวกรรมศาสตร์ โดยจะเริ่มตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 ค่ะ โดยระยะเวลาที่ใช้ในการสำรวจนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2568 เวลาเที่ยงถึง 27 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกาค่ะ หรือก็คือใช้เวลาในการสำรวจก็คือ 1 ชั่วโมง
ชั้นแรกนะครับผม โดยที่ผมจะมาบอกสัญลักษณ์ของ Wi-Fi นะครับผม ซึ่งจุดสีแดงคือสัญญาณที่ Wi-Fi ที่แรงที่สุดนะครับผม ส่วนต่อมาจะเป็นสีเหลืองครับผม ซึ่งจะเป็น Wi-Fi ที่มีสัญญาณค่อนข้างเป็นปานกลางนะครับผม แล้วต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับ คือการเป็นสัญญาณอ่อนๆนะครับ ส่วนสีขาวจะเป็นพื้นที่สัญญาณที่แทบจะไม่มี Wi-Fi เลยนะครับผม หรือว่ามีน้อยแบบน้อยมากๆนะครับผม โดยที่ชั้นที่1นะครับผม โดยที่จากการสำรวจนะครับผม จะมี Wi-Fi ที่เป็นกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับผม โดยที่จะมีแรงอยู่ที่สุดจะเป็นใจกลางของอาคารนะครับผม โดยที่บริเวณรอบๆอาคารหรือหน้าห้องน้ำนะครับผมจะเป็นสัญญาณที่จะอ่อนลงเรื่อยๆนะครับผม โดยบางจุดจะแทบไม่มีสัญญาณเลยนั่นเองนะครับผมนะครับผมจะเป็นชั้น2นะครับผม โดยที่ชั้น2นะครับจากการสำรวจนี่ชั้น2จะมีอาคาร Wi-Fi ที่จะแรงมากกว่าชั้น1นะครับผม โดยที่ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะครับผม และจะมีความแรงในระดับปานกลางทั้งชั้นเลยนะครับผม โดยที่จะมีจุดที่สามารถสำรวจได้แล้วก็บางจุดที่ไม่สามารถสำรวจได้นะครับผม โดยที่สัญญาณที่แรงที่สุดก็จะเป็นหน้าลิฟต์นั่นเองนะครับผมนะครับจะเป็นการสำรวจ Wi-Fi ที่ชั้นที่3นะครับผม โดยที่บริเวณนี้นะครับผมหรือชั้นนี้ Wi-Fi จะมีความแรงที่ค่อนข้างแรงถึงปานกลางเลยนะครับผมก็คือสีแดงถึงสีเหลืองนะครับผม แล้วก็จะมีแซมสีฟ้ามาบ้างนะครับผม โดยที่บริเวณหน้าห้องที่มีคอมพิวเตอร์นะครับผมจะมีสัญญาณที่แรงมากๆนะครับผม โดยที่สัญญาณจะเป็นสีแดงเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีจุดสีฟ้าบางจุดที่จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนั่นเองนะครับผมเลยจะมีจุดสัญญาณที่อ่อนมากกว่าจุดอื่นนะครับผมก็คือห้องน้ำนั่นเองครับผม ต่อมานะครับจะเป็นชั้นที่ 4 นั่นเองนะครับผม ซึ่งชั้นที่ 4 นี้นะครับผมจะมีความคล้ายคลึงกับชั้นที่ 3 นั่นเองนะครับผม โดยที่ Wi-Fi ของชั้นที่ 4 จะมีความแรงถึงแรงมาก แล้วก็ไปถึงปานกลางแล้วครับผม โดยจะมีห้องน้ำครับผม แล้วก็บางจุดหน้าลิฟต์นั่นเองนะครับผมที่จะมี Wi-Fi ค่อนข้างอ่อนนะครับผม แล้วก็จะมีหน้าลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งที่มี Wi-Fi ค่อนข้างแรงนั่นเองนะครับผม โดยที่จะมีบางจุดที่อยู่ใกล้กับตัวกระจายสัญญาณนะครับผมทำให้ทางเดินหรือโถงทางเดินมีสัญญาณ Wi-Fi ที่แรงและก็ปานกลางในบางจุดนั่นเองนะครับผม นะครับจะเป็นชั้นที่5นั่นเองที่เราได้ทำการสำรวจ Wi-Fi นะครับผมโดยที่ Wi-Fi ของชั้นนี้นะผมจะมีความเสถียรแล้วก็มีความแรงสม่ำเสมอกว่าชั้นอื่นๆนั่นเองนะครับผมโดยที่จะเป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นทำการที่ทำงานของอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมจึงมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ มีการกระจายสัญญาณได้หลายๆจุดนะครับผมโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นหน้าห้องคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งจะมีสัญญาณแสดงเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับซึ่ง จะเป็นสัญญาณที่ แรงแล้วก็ค่อนข้างไปทางปานกลางนั่น
ส่วนชั้นที่ 6 นะครับจากภาพแสดงให้เห็นบริเวณที่มีการตรวจวัดสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเป็นสีแดงแสดงให้ถึงสัญญาณที่แรงมาก ซึ่งมันกระจายอยู่ตามแนวทางเดิน ในขณะที่บริเวณบันไดหรือจุดศูนย์กลางนั้นมีสีน้ำเงิน แสดงให้ถึงสัญญาณที่อ่อนลง แล้วก็บางจุดเป็นสีเหลือง แสดงให้ถึงสัญญาณที่ ความแรงระดับปานกลาง โดยรวมแล้วนะครับ เราสามารถเชื่อม Wi-Fi ได้ทั่วบริเวณแถวนั้นเลยครับผม
ต่อไปจะเป็นข้อเสนอแนะนะคะ เราควรจะมีเป้าหมายหรือการวางแผนที่ชัดเจน เพื่อง่ายต่อการเก็บข้อมูลและแบ่งแยกหน้าที่ของแต่ละคน ว่าเราจะไปสำรวจจุด Wi-Fi ให้รอบคอบว่าตึกไหนมีสัญญาณอ่อนหรือสัญญาณแรง แบ่งหน้าที่กันในแต่ละชั้น หรือในแต่ละพื้นที่ที่ ตนเองสามารถเข้าถึงได้ อย่างเช่น ถ้าในกลุ่มมีเพศชายหรือหญิง หากเราต้องการสำรวจใน ห้องน้ำของ แต่ละเพศนั้นๆ เราก็ควรจะแบ่งแยกให้ชัดเจน และจะมีคนคอยเก็บรวบรวมรูปภาพในภาคผนวกนะคะ ต่อไปจะเป็นการเลือกใช้อุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการตรวจสอบสัญญาณ Wi-Fi เช่น มือถือของเราเนี่ยสามารถรองรับแอปพลิเคชันที่จะสามารถตรวจสอบ Wi-Fi ได้หรือไม่ ก็คืออย่างเช่นHeatmap นะคะ โดย Heatmap เนี่ยจะรับรองแค่ Android นะคะ iOS ไม่สามารถใช้การได้ หรือเราอาจจะใช้คอมพิวเตอร์เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา โดยต่อมาจะเป็นผลการสำรวจนะคะ จากการสำรวจสัญญาณ Wi-Fi ภายในอาคารวิศวะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 6 พบว่าสัญญาณมีความแรงแตกต่างกันไปตามพื้นที่ โดยส่วนใหญ่จะมีระดับสัญญาณอยู่ที่ในช่วงปานกลาง ก็คือสีเหลืองถึงแรงมาก ก็คือสีแดง ซึ่งสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทั่วอาคาร ทั้งนี้บริเวณหน้าลิฟต์ของทุกชั้น พบว่าจะมีสัญญาณแรงที่สุด เนื่องจากอยู่ใกล้จุดกระจายสัญญาณหลัก โดยชั้นที่ 1 จะมีสัญญาณแรงบริเวณกลางอาคาร ชั้นที่ 2 จะมีสัญญาณระดับปานกลางทั่วบริเวณ ชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 นะคะ มีสัญญาณแรงบริเวณหน้าห้องคอมพิวเตอร์และหน้าลิฟต์ ชั้นที่ 5 สัญญาณจะเสถียรที่สุด เนื่องจากเป็นพื้นที่ห้องทำงานของอาจารย์ ชั้นที่ 6 มีสัญญาณแรงตลอดแนวทางเดิน โดยเฉพาะบริเวณหน้าลิฟต์ สำหรับพื้นที่ที่มีสัญญาณอ่อนหรือไม่เสถียรนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ในห้องน้ำและพื้นที่ปิดบางจุด ซึ่งอยู่ห่างจากจุดกระจายสัญญาณ หรือมีอะไรขวางกั้นไว้ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจไม่เสถียรเท่าพื้นที่อื่น โดยสรุปแล้ว การกระจายตัวของสัญญาณ Wi-Fi ภายในอาคารวิศวะนะคะ มีความครอบคลุมในระดับดี สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทั่วถึง ยกเว้นบางจุดที่อยู่ห่างจากจุดกระจายสัญญาณ ซึ่งอาจพบสัญญาณเล็กน้อย เช่น ในห้องน้ำหรือพื้นที่ปิดค่ะ
ส่วนอุปสรรคนะครับ ระหว่างการสำรวจ Wi-Fi ภายในอาคารพบว่ามีบางพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าตรวจวัดได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือมีข้อจำกัดในการเข้าถึงเช่นห้องพักอาจารย์ห้องติดต่อข้อมูลหรือห้องน้ำส่วนตัวของอาจารย์ครับ ทีมสำรวจจึงไม่ได้สามารถเก็บข้อมูลสัญญาณภายในห้องเหล่านี้ได้โดยตรง นอกจากนี้ตัวแอปนี้ยังใช้ในการวัดสัญญาณจำเป็นต้องติดตั้งบนมือถือระบบ Android เท่านั้น และไม่สามารถติดตั้งบน iOS ได้ทำให้บางอุปกรณ์ไม่สามารถใช้ในการเก็บข้อมูลได้เลย
ต่อไปจะเป็นภาคผนวกนะคะ ซึ่งก็คือรูปภาพประกอบในการสำรวจค่ะ และนี่คือสมาชิกของกลุ่มที่ชื่อว่า ยาดมตาหงไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ